การห่มคลุม คลี่จีวรออก ที่จุดศูนย์กลาง พาดจีวรบนบ่าทั้งสองข้าง สะบัดจีวรออกมาด้านหน้า จับมุมของจีวร แล้วม้วนซ้ายเข้ามาหาลำตัว ใช้มือซ้ายยกลูกบวบขึ้น ใช้มือขวาม้วนลูกบวบระดับอกเข้ามาหาตัว กางหัวแม่มือขวาออก เอามือซ้ายลง ใช้มือขวาสะบัดจีวร ใช้มือซ้ายจับที่ชายผ้า และดึงลูกบวบเข้ามา กลัดลูกดุมลังดุมให้เรียบร้อย